ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเข้าครัวนะครับ มาทำเมนูอ่าสไตล์ยุโรปนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่ใช่อาหารไทยนะครับ นั่นก็คือเมนูหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ทานคู่กับสเต็กสันคอหมูนะครับเพื่อนๆ เป็นสเต็กที่หมักด้วยซอสอ่า ซอสน้ำผึ้งนะครับกับมัสตาร์ดนะครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมขั้นตอนการทำได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆนี่คือหน่อไม้ฝรั่งนะครับปกติแล้วหน่อไม้ฝรั่งเขาจะมีสีเขียวกับสีขาวนะครับนี่คือฤดูกาลของหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่ยุโรปนะครับเขาจะมีฤดูกาลเป็นช่วงๆนะครับเขาจะไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับเขาต้องการ ใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนเท่านั้นนะครับนี่คือหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะครับน้องเคนนี่ได้ทำการ เอาส่วนเปลือกเขาออกนะครับแล้วเราจะทำการ วันนี้น้องเคนนี่จะทำเมนูนะครับนั่นก็คือหน่อไม้ฝรั่งทานคู่กับ สเต็กนะครับเพื่อนๆเราจะใช้ซอสนี้นะครับที่น้องเคนนี่เคยทำก่อนหน้านี้ไปนะครับ Hollandaise Hollandaise เป็นซอสนะครับที่เขาใช้ทานคู่กับหน่อไม้ฝรั่งนะครับตามฤดูกาลนะครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมขั้นตอนต่อไปได้เลยครับทานคู่กับเนื้อสเต็กนะครับนี่คือเนื้อสันในคอ
ครับเราจะ
ตรงตรงคอหมูนะครับเพื่อนๆแล้วน้องเคนนี่ อ่าก็จะนำอ่าไปทอดนะครับแล้วเราจะทานคู่กับหน่อไม้ฝรั่งนะครับปกตินะครับ เราสามารถใช้ซอสได้หมักซอสด้วยตัวเองได้นะครับนี่คือซอสที่เป็น ใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับกับมัสตาร์ดนะครับเพื่อนๆถ้า ถ้าเราซื้อเนื้อหมูมาแล้วเราสามารถที่จะ ทำการหมักด้วยตัวเองนะครับแต่พอดีวันนี้น้องเคนนี่ ได้ซื้อสำเร็จมานะครับจาก ซุปเปอร์มาร์ทนะครับเขามีส่วนลดนะครับวันนี้ก็เลยมาในเมนูที่ง่ายๆหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับครับนี่คือหน่ออ่านี่คือน้ำที่สำหรับจะต้ม หน่อไม้ฝรั่งนะครับอันดับแรกเราจะใส่เกลือลงไปนะครับเพื่อนๆ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วตามด้วยน้ำตาลนะครับเพื่อนๆนี่คือน้ำตาลนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่น้ำลงไปใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ หน่อไม้ฝรั่งนะครับลงไปต้มนะครับเพื่อนๆ ครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการต้มหน่อไม้ฝรั่งไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเพื่อนๆเราสามารถใช้ช้อนไอ้ส้อมนะครับ เทสดูนะครับลองจิ้มจิ้มดูถ้าเขา จิ้มลงก็แสดงว่าเขาสามารถใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเราจะทานคู่กับสเต็กนะครับเพื่อนๆไปติดตามขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับทอดเนื้อสเต็กนะครับเราจะใส่
เราจะทำการ
บัตเตอร์เนยลงไปนะครับเป็นเนยสำหรับทอดนะครับเพื่อนๆรอให้เนยเขาร้อนก่อนนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเราจะใส่เนื้อสเต็กลงไปนะครับ ครับเราจะใส่เนื้อสเต็กลงไปนะครับ ลงไปทอดนะครับเพื่อนๆเราจะสังเกตเห็นว่าซอสที่เป็นมัสตาร์ดนะครับกับ กับน้ำผึ้งนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ก็คือที่เราต้มอ่า หน่อไม้ฝรั่งนะครับน้ำเขาก็กำลังเดือดนะครับเพื่อนๆระหว่างที่เราทอดเนื้อสเต็กนะครับเราก็จะต้องทำการดูหน่อไม้ฝรั่งไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เขาสุกเกินไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ครับถ้าเราใช้เนยในการทอดนะครับเนยสำหรับทอดนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับมันจะทำให้ น้ำมันไม่กระเด็นนั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับหน้าตา ออกมาน่าทานแล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็ต้องอคอยดูหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวน้องเคนนี่จะลอง ดูนะครับว่าเขาสุกหรือยังนะครับ ยังไม่สุกนะครับเพื่อนๆยังไม่สุกนะครับ ครับเราจะทอดหมูจนกว่าเขาจะสุกดีนะครับ แล้วเราจากนั้นน้องเคนนี่จะทำการนำขึ้นมาหั่นนะครับ แล้วจัดจานพร้อมเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆไม่ยากเลยนะครับ ครับน้องเคนนี่ได้นำหน่อไม้ฝรั่งออกมานะครับ เราเราลองดูนะครับอ๋อเขาเริ่มน่าจะได้แล้วนะครับเพื่อนๆดูสิครับเขาอ่าได้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตัดขึ้นมานะครับสำหรับรอพร้อมเสิร์ฟกับสเต็กเลยครับเพื่อนๆ
น้องเคนนี่จะทำการเอาออกจากนะครับ หม้อต้มนะครับ ต้องระวังมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่หั่นนะครับกลัวเขาจะหักนั่นเองนะครับเพื่อนๆออกมาสวยมากเลยครับเพื่อนๆหน่อไม้ฝรั่งนะครับ
ครับหลังจากเนื้อสเต็กที่เราทอดนะครับ เราจะลองนะครับว่าเราต้องการความสุกได้ตามที่เราต้องการไหมครับ สามารถเช็คได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆจะออกมาประมาณนี้นะครับครับสำหรับเนื้อสเต็กนะครับสำหรับน้องเคนนี่เองนะครับ เนื้อข้างในเขาไม่สุกนะครับ น้องเคนนี่ไม่ชอบทานนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้ออาจจะเป็นเนื้อวัวอาจจะใช้อาจจะทานได้นะครับ แต่น้องเคนนี่ไม่ทานนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่นำไปทอดอีกครั้งนะครับ
ครับ
นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ น้องเคนนี่จะนำเขาเข้าเตาอบนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราทำการทอดต่อไปนะครับ อาจจะทำให้ด้านนอกเขาไหม้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะทำนำเนื้อสเต็กเข้าเตาอบนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอสักพักแล้วเราจัดจานพร้อมเสิร์ฟได้นะครับเพื่อนๆ เป็นอีกเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเคนนี่นำเข้าอะลูฟอยล์นะครับ แล้วนำไปเข้าเตาอบนะครับ เราลงใส่อะลูฟอยล์อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเราเอาออกจากเตาอบนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะครับ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆอืมได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะจัดจานพร้อมเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นกันก่อนนะครับเพื่อนๆอืมได้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับน้องเคนนี่จะทานกับแพนเค้กสำเร็จนะครับเพื่อนๆ
ครับ เดี๋ยวน้อง
ปกติแล้วสามารถทานไม่ทานคู่กันได้นะครับ แต่น้องเคนนี่ชอบทานนะครับ เขาจะมีขายนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ asparagus ลงไปนะครับ ก็คือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
ครับหลังจากนั้นเราจะโรยด้วยซอสฮอลแลนเดสนะครับ เราจะปิดเขาไว้นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเราจะใส่ซอสลงไปเพิ่มนะครับ ครับเราจะจัดเนื้อสเต็กลงไปนะครับเพื่อนๆ เป็นจะออกประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวน้องเคนนี่จะใส่น้ำซอสนะครับที่เข้าเตาอบนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติของเขานั่นเองนะครับ อย่าทิ้งนะครับเพื่อนๆ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆดูสิครับ เป็นไงบ้างครับ ตกแต่งด้วยพาสลีย์นะครับ ผักชีฝรั่งนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆ แต่ใช้เวลาในการทำนิดหน่อยนะครับ ครับสำหรับเมนูนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเราจะดื่มคู่กันกับไวน์นะครับ ไวน์จากอิตาลีนะครับ ชาโดเม่นะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยเลยครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่พร้อมสำหรับเสิร์ฟดินเนอร์เลยนะครับเพื่อนๆ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ หน่อไม้ฝรั่งทานคู่กับสเต็กนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ หน้าตาน่าทานไหมครับเพื่อนๆ เป็นเมนูที่สามารถทำได้นะครับ ช่วงนี้ยุโรปเป็นฤดูกาลหน่อไม้ฝรั่งนะครับ น้องเคนนี่ได้ใช้หน่อไม้ฝรั่งขาวนะครับเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ลองทำทานกันดูนะครับ เพื่อที่จะให้เมนูนี้ทานได้อร่อยสำหรับสำหรับดินเนอร์นะครับนั่นก็คือขาดไม่ได้ก็คือไวน์นะครับ นี่คือไวน์ชาดองเมจากประเทศอิตาลีนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่ขอตัวไปทานก่อนนะครับ Enjoy your meal นะคะ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ
Thank you for watching and I hope you enjoy my video and I hope you try it out my recipe and I hope to see you again นะครับ Liebe Leute, vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ Goodbye Kenny Thai Cook and Traveler ครับ